สัญญาณเตือนก่อนสิ้นลม อาการคนใกล้ตายที่ต้องรู้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ เมื่อความตายได้คืบคลานเข้ามา ร่างกายของเราจะส่งสัญญาณเตือนให้เรารับรู้ล่วงหน้า 10 อาการของคนใกล้ตายที่มักปรากฏก่อนสิ้นลม เป็นสิ่งที่ทุกคนควรเรียนรู้ ไม่ว่าจะเพื่อเตรียมตัวเอง หรือเพื่อดูแลบุคคลอันเป็นที่รักในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต ในคลิปนี้ Happiness Channel จะพาไปสำรวจสัญญาณสำคัญทางร่างกายและจิตใจที่บ่งบอกว่าความตายกำลังก้าวเข้ามา พร้อมแนวทางในการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายอย่างถูกต้องและสงบ โปรดรับชมเพื่อเพิ่มพูนความรู้ และนำไปใช้ในการดูแลผู้ที่อยู่ในช่วงเวลาสำคัญของชีวิต อาการที่ 1 เบื่ออาหาร ร่างกายของคนเราต้องการพลังงานเพื่อขับเคลื่อนต่อไป หากมีใครปฏิเสธอาหารหรือน้ำ หรือทานอาหารได้ในปริมาณน้อย เช่นกินแค่ข้าวต้มในถ้วยเล็กๆ ไม่ยอมกินเนื้อสัตว์ ถึงแม้จะเป็นอาหารโปรดสักเท่าใดที่เคยชอบ ก็ไม่อยากจะกิน นั่นก็หมายถึงอาการของความตายเริ่มเข้ามาเยือนแล้ว คนส่วนใหญ่ที่ร่างกายเสื่อมสภาพ มักมีปัญหาเรื่องการกลืนอาหาร สำหรับวิธีที่จะช่วยอาจทำได้โดยใช้ยาบังคับในการทานอาหาร แม้ว่าผู้ดูแลอาจจะรู้สึกเครียดที่ญาติหรือคุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถทานอาหารได้ แต่ใช้วิธีเสริมกำลังใจหรือการให้ทานอะไรหวานๆ อาจจะเป็นน้ำแข็งใส ไอศกรีม หรือให้ใช้ผ้าอุ่นๆ เช็ดบริเวณริมฝีปาก เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นและผ่อนคลาย อาการที่ 2 เหนื่อยง่าย และต้องการนอนมากกว่าปกติ คนไข้ที่เริ่มนอนในเวลากลางวันและกลางคืนเป็นเวลานาน มีอาการไหลเวียนของโลหิตน้อย และปฏิเสธไม่ทานอาหารและน้ำ เริ่มขาดน้ำ ไม่สามารถตื่นและทำกิจกรรมได้ตามปกติ เริ่มในอ่อนแรงอ่อนเพลีย ซึ่งมีวิธีช่วย อาจทำได้โดยให้นอน และหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้ตื่น เมื่อคนไข้เริ่มอยู่ในอาการไม่รู้สึกตัว หรือโคม่า ให้พูดคุยกับคนไข้ แม้ว่าคนไข้จะไม่มีอาการตอบสนองแล้วก็ตาม อาการที่ 3 ร่างกายอ่อนแอ ไม่อยากเคลื่อนไหว เมื่อร่างกายเริ่มปฏิเสธอาหาร ก็จะทำให้ขาดพลังงาน และนำไปสู่ความอ่อนแอ แทบไม่อยากจะยกศีรษะในขณะที่นอน และมีปัญหาการดื่มน้ำจากหลอด วิธีช่วยอาจทำให้ได้โดย จะทำให้คนไข้นอนในท่าที่เหมาะสม และสะดวกสบายมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาการที่ 4 สับสนและหลงลืม นอกจากอวัยวะจะเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว สมองที่เคยทำงานได้อย่างดี ก็เริ่มจำอะไรไม่ค่อยได้ ความทรงจำที่เหลือคือความฝังใจที่สดชื่น หรือขื่นขมในอดีต คนไข้อาจจะจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหน จำชื่อคนอื่นไม่ได้ อาจพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หรือเหลวไหล สับสนเรื่องเวลา หรือจำไม่ได้ว่าทานอาหารหรือยัง วิธีช่วยทำได้โดยช่วยเตือนความจำด้วยความรัก ความใส่ใจ ใจเย็น หรือพูดคุยกับคนไข้ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน และบอกชื่อของตนเองให้คนไข้ได้ฟัง เมื่อพูดคุยกันแล้วก็ทำให้คนไข้อาจจำได้ อาการที่ 5 หายใจลำบาก การหายใจเข้าออกไม่สม่ำเสมอ ติดขัด และยากลำบาก เวลาหายใจสามารถได้ยินเสียงดัง และหายใจเข้าลึก มีอาการหอบหวีด หรือมีอาการหยุดหายใจเป็นช่วงๆ หยุดหายใจอาจจะนานถึง 1 นาที ก่อนจะหายใจแรงและลึกอีกครั้งหนึ่ง และค่อยๆหยุดหายใจไปอีก บางครั้งหายใจเข้าออกดังครืด คราด ครืด คราด วิธีช่วยอาจทำได้โดยเตือนให้ผู้เฝ้าไข้ได้ระวังและใส่ใจสังเกตอาการเหล่านี้ โดยพยายามให้คนไข้อยู่ในท่าที่สบายที่สุด นั่งในที่ที่สบาย หรือตั้งศีรษะให้อยู่ในที่ที่ผ่อนคลาย ใจสะดวก เช็ดริมฝีปาก หรือผ้าเปียก หรือทาลิปมัน ช่วยให้ริมฝีปากสดชื่น หากมีเสมหะมาก ให้ขับออกโดยธรรมชาติ ในกรณีไม่มีเครื่องดูดเสมหะ การใช้เครื่องช่วยหายใจอาจจะช่วยได้ อาการที่ 6 ไม่เข้าสังคม ร่างกายใกล้หมดสภาพ ผู้ใกล้ตายจะหมดความสนใจกับสิ่งรอบตัว บางครั้งอาจพูดน้อย สมองอาจทำงานไม่ฉับพลัน ไม่ตอบสนองต่อคำถาม อาการไม่สูสิงกับผู้คนจะเริ่มขึ้น บางครั้งคนที่ใกล้ตายอาจจะทำให้คุณประหลาดใจ หรือแสดงพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เราตื่นตกใจได้ สิ่งนี้อาจเกิดขึ้นไม่ถึงชั่วโมง หรือทั้งวันก็ได้ วิธีช่วยอาจทำได้โดยให้เราเฝ้าสังเกตอาการเหล่านี้ และใช้วิธีสัมผัสรูปเบาๆที่แขน และพูดคุยเพื่อคนไข้จะได้เริ่มจำได้ ถึงความหลังเก่าๆ ให้รีบตอบสนองทางบวกทันที เพราะความจำเหล่านี้อาจจะหายไปในพริบตา อาการที่ 7 อาการเปลี่ยนแปลงเรื่องการขับถ่ายปัสสาวะ ในขณะที่ผู้ป่วยเริ่มไม่สนใจเรื่องของการทานอาหารและการดื่ม จะทำให้การขับถ่ายน้อยลง ด้วยความดันเลือดต่ำ เป็นขั้นตอนหนึ่งของผู้ที่กำลังจะสูญเสียชีวิต เมื่อถึงขั้นนี้อาจจะไม่มีอะไรจะช่วยได้ และอาจจะมีอาการอื่นๆ ที่พอจะสังเกตเห็นด้วย เช่น ไตเริ่มไม่ทำงาน ให้สังเกตการขับถ่ายปัสสาวะว่ามีสีน้ำตาลแดง หรือเป็นสีชา การสูญเสียการควบคุมปัสสาวะอาจจะเป็นอาการสุดท้ายของผู้ที่กำลังจะตาย วิธีช่วยอาจทำได้โดยบางครั้งทางการแพทย์อาจตัดสินช่วยระบายของเสียออกจากร่างกาย ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ถึง1ชั่วโมงสุดท้ายของชีวิต แต่การที่ไตที่ไม่ทำงานอาจจะทำให้โลหิตเป็นพิษ ซึ่งจะส่งผลให้เข้าสู่ภาวะโคม่าก่อนการเสียชีวิตได้ อาการที่ 8 บวมที่เท้าและตามข้อ เมื่อไตไม่สามารถฟอกเลือดได้ จะทำให้พิษสะสมในอวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่นหัวใจ โดยเฉพาะข้อต่อและขา อาจเป็นบริเวณมือและเท้า มีอาการบวมน้ำได้ วิธีช่วยอาจทำให้โดยเมื่อถึงขั้นนี้ ปกติจะไม่มีอาการช่วยเหลืออะไรเป็นพิเศษ เพราะอาการบวมไม่สามารถเป็นเหตุของโรคไต แต่เป็นเพราะอาการชราและการเสื่อมสภาพของร่างกาย อาการที่ 9 มือและเท้าเย็น 1 ชั่วโมง หรือ 2-3 นาทีก่อนเสียชีวิต ผู้ป่วยมักมีอาการมือและเท้าเย็น เนื่องจากเลือดไม่ไปเลี้ยงตามปลายประสาท ดังนั้นนิ้วมือนิ้วเท้าจะเย็น เล็บอาจมีสีจางหรือสีน้ำเงิน วิธีช่วยอาจทำโดยห่มผ้าห่มอุ่นๆ เพื่อให้สบายตัวขึ้น อาการที่ 10 เส้นโลหิตดำเป็นลายพร้อย หรือกระด่างกระดำ ผิวหนังมีรอยด่างดำ ซีด หรือมีแต้มสีแดง สีน้ำเงินขึ้นเป็นจุดๆ เป็นอาการของผู้ที่กำลังจะเสียชีวิต สิ่งนี้เกิดจากการไหลเวียนของโลหิตที่ล้มเหลว อาจจะปรากฏให้เห็นก่อนตามบริเวณเท้า ท่านผู้ฟังคะ เรื่องของความตายทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเตรียมใจ ยกตัวอย่าง บางคนได้ดูแลพ่อแม่อย่างเต็มที่แล้ว ถ้าต้องจากไปก็ไม่ใช่เรื่องยาก หรือถ้าบางคนอยากตายอย่างสงบ ไม่มีเครื่องมือทางการแพทย์ ระยงระยาง ก็ต้องบอกลูกหลานเอาไว้ บางครั้งเครื่องมือทางการแพทย์ก็ทำให้ทุกข์ทรมานร่างกาย และทุกข์ทรมานจิตใจคนในครอบครัว ความรู้สึกแบบนี้ ลองท่านได้เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาล สังเกตคนไข้ระยะสุดท้าย ที่มีเครื่องมือทางการแพทย์ระโยงระยางเต็มไปหมด พูดก็พูดไม่ได้ หลายคนได้เห็นคงพูดว่า ถ้าวันหนึ่งฉันป่วย ฉันไม่เอาแบบนี้นะคุณ ท่านทั้งหลาย เราไม่มีทางรู้เลยว่า ชาติหน้ากับพรุ่งนี้ อะไรจะมาถึงก่อนกัน อาจจะไม่มีคำว่าพรุ่งนี้อีกแล้ว ที่พูดแบบนี้ เพราะคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบลืมตาย คนจำนวนมาก พอพูดถึงความตายก็อุดหูกัน แล้วไม่อยากจะฟัง พยายามที่จะหันหลังให้กับความตาย ลองเผชิญหน้ากับความตายดีไหม คนเรากลัวความตาย เพราะเราไม่รู้ มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งบอกว่า ชีวิตนี้ไม่มีอะไรน่ากลัว มีแต่เรื่องที่ต้องทำความเข้าใจ เมื่อทำความเข้าใจแล้วก็ไม่ต้องกลัว ซึ่งก็ตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า ความกลัวเกิดขึ้นเพราะมีโมหะ มีอวิชชา เมื่อเรามีปัญญา ความกลัวก็หายไป ในบรรดาความกลัวทั้งหลาย กลัวตายยิ่งใหญ่ที่สุด ในความรู้สึกของคนทั่วไป จริงๆ แล้วความกลัวที่น่ากลัวยิ่งกว่าความตาย ก็คือการกลัวตาย สิ่งที่เราใส่ใจคือการรู้เท่าทัน ถ้ามาถึงจุดนี้ เรารู้จักกับความตาย ความกลัวตายก็จะหมดไป นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเรียนรู้เรื่องของความตาย น้อมกราบคติธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์ ขอขอบพระคุณเนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ และขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้ทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ